ที่จนเกิดเป็นปัญญา ปัญญานั้นจะนำหมายความว่า พลังชีวิตนะครับ ไม่ว่าการทำการใดๆ
นะคะสัญญาณมือเพื่ออะไรเพื่อเราจะได้มีสติในการทำนะคะ ดูพี่เลี้ยงก่อนนะคะสาม สัญญาณสาม ช่วงอบรมวันนี้เราจะใช้นะคะ อ้าวไม่มีไม่มีพี่เลี้ยงแล้วสัญญาณหนึ่ง นะคะว่าทุกคนเนี่ยมีหมดอยู่แล้วนะคะเขาเรียกสมาธิธรรมชาติทำยังไงเราถึงจะมีพลังเล่นต่อ อันนี้คือสามสามสาม ทีนี้มัธยม จงรวมลงเป็นสมาธิ พุทโธ พุทโธพุทโธ แล้วเราก็จะ สัพเพสัตตาผู้ดำรงชีพอยู่เป็นสุขทุกเมื่อเถิด ขอให้สัตว์ทั้งสิ้นนั้น จงเป็นผู้มีส่วนร่วมนะคะ เดินจงกรม เมตตาเดินค่ะเดิน มา มาเดินนะลูกเดินมาเรื่อยๆหยุดตรงสุดท้ายแล้วก็หยุด เดินมา หยุดต่อข้างหน้าโธพุทโธไปห้ามคุยกันนะคะ พูดในใจนะคะ นึกในใจไม่พูดออกมามองที่พื้นนะคะในใจ ไม่ต้องก้มมากมองไกลๆก็ได้มองพื้น ถึงจุดสิ้นสุดก็หยุดหมุนขวา ว